ติดกาว ตอนที่ 25 ติดกาว การมีกาวอยู่ข้างกายทุกวัน มันทำให้ผมรู้สึกว่าขาดมันไม่ได้ ไม่ว่าจะทำอะไร ผมก็มักนึกถึงมันอยู่ตลอด ขณะลูกค้าที่เข้ามาสั่งกาแฟกับเค้กส้ม ผมก็ยังนึกไปถึงตอนที่มันมาหาผมที่ร้าน พร้อมกับสั่งเมนูนี้ จนบางทีผมก็อดยิ้มกับความคิดตัวเองไม่ได้ และหันไปจัดการออเดอร์ของลูกค้า อีกสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในร้าน คือตอนนี้ พี่ไม้ต้องทำหน้าที่ทำเครื่องดื่มแทนกอย่า แต่เท่าที่ผมเห็นแล้ว น่าจะทำทุกตำแหน่ง พอพี่ไม้ให้กอย่านั่งอยู่เฉยๆ และเป็นฝ่ายจัดการเอง ส่วนกอย่าที่ตอนนี้ท้องได้หลายเดือนแล้ว นั่งมองภายในร้านอย่างสบายอารมณ์ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอจะได้พัก เป็นไงคุณแม่ ตื่นเต้นไหม ผมนั่งลงข้างกอย่า สายตาก็มองที่หน้าท้องนูนที่ออกมาจะเห็นเด่นชัด และอีกไม่กี่เดือนเจ้าตัวเล็กก็จะออกมาลืมตาดูโลกแล้ว รู้แล้วยังมาถามอีกอ่ะ กอย่ายิ้มเล็กน้อย มือบางลูบหน้าท้องตัวเองเบาๆ นี่ เรามีอะไรจะบอกอ่ะ ผมอมยิ้มและยืนหน้าเข้าไปใกล้ๆ จากนั้นก็กระซิบที่ข้างหูกอย่าไปเบาๆ พอเจ้าตัวได้ยินก็ทำตาโตขึ้นมาทันที แต่พอผมกำชับเอาไว้แล้วว่าห้ามพูด กอย่าก็เลยได้แต่ทำทีกรีดกร๊าดในใจ เรื่องจริงเหรอ เรื่องจริงอะสิ แล้วนี่กาวมารู้หรือยังอะ ยังนะ ตั้งใจว่าจะบอกเย็นนี้อะ นี่ถ้ามันรู้นะ มันคงปิดโรงแรมฉลองเรื่องนี้แน่เลยอะ กอย่ายังคงตื่นเต้นไม่เลิก แต่เธอก็ยังไม่ลืมหันมาถามไถ่เรื่องอื่นต่อจากผม จนพี่ไม้หันมาดูเราด้วยสายตาว่าพวกเราคุยกันนานเกินไป กอย่าก็เลยไล่ผมกลับไปทำงาน ส่วนตัวเองก็กลับไปนอนพักตามเดิม พี่ไม้นี่ดุเหมือนกันนะ สุดๆฮะ กอย่า เสียงที่ดังมาจากหน้าร้านทำให้พวกเราหลุดหัวเราะออกมา ก่อนจะรีบแยกย้ายกันจริงๆ ด้วยความที่วันนี้ทางร้านปิดไว เพราะกอย่าต้องรีบไปหาหมอ ผมก็เลยโทรไปหากาว เพื่อบอกให้เขามารับ ซึ่งมันก็รับปากทันที โดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลา จากนั้นก็ยืนรอที่หน้าร้าน และมองรถที่วิ่งผ่านไปมา แม้จะใช้เวลาไม่นานในการเดินทางมาที่นี่ แต่ผมก็ต้องรีบหาที่นั่ง เพราะรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย สงสัยต้องรีบไปหาหมอแล้วสินะ พอได้นั่งพักจนรู้สึกดีขึ้น ผมกลายไปโฟกัสรถที่วิ่งไปมาบนท้องถนนต่อ และไม่นานรถของกาวก็มาถึง แต่พอช่วงเวลานี้ไม่ค่อยมีพื้นที่ว่าง เนื่องจากเป็นเวลาที่คนเริ่มเดินทางกลับบ้าน มันก็เลยต้องขับรถเข้าจอดอีกฝั่งแทน ร็อก การตะโกนออกมาจากฝั่งคนขับ ผมพยายามลุกขึ้นอย่างยากลำบาก เพราะยังเวียนหัวอยู่ เจอกาวที่เห็นอาการแปลกๆของผมต้องรีบลงจากรถ และรีบเดินข้ามถนนมา แต่เพราะสายตาของมันในตอนนี้ กำลังโฟกัสแต่ผมที่อยู่ตรงนี้ เลยไม่ทันสังเกตเลยว่ากำลังมีรถวิ่งตรงเข้ามาหา เสียงแตรของรถพร้อมกับเสียงยางที่หลุดไปบนพื้นถนน ดังพอที่ทุกคนจะหันไปมอง และตอนนั้นเองที่ร่างของกาวถูกกระแทกออกไปอีกด้าน ผมได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง จำต้องรีบลุกขึ้น และออกแรงไปยังร่างที่นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ผมต้องห่วงสภาพของตัวเอง แต่คนที่ผมห่วงนั้นคือคน ที่นอนนิ่งกับพื้น กาว ไอ้กาว ผมรีบสับเท้าไปยังร่างนั้น และทรุดไปนั่งลงข้างๆ แต่พอเห็นเลือดที่ไหลออกมา มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับทำอะไรไม่ถูก ไม่แม้แต่จะคิดจับมัน เพราะกลัวว่าถ้าจับ มันจะเจ็บกว่านี้ ใครก็ได้ ช่วยที ช่วยแฟนผมที ในตอนนี้ผมทั้งร้องไห้ ทั้งตะโกนออกไปจนสุดเสียง และในที่สุดก็มีคนเข้ามาช่วยดูมัน คุณใจเย็นก่อนนะ ผมเป็นหมอ และผมประเมินแฟนคุณแล้วอ่ะ เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่หัวแตกจากการหลบรถเท่านั้น คนที่เข้ามาช่วยรีบบอกให้ผมได้รู้ และมาไปบอกก็เห็นว่า กาวลุกขึ้นมานั่งได้ แถมมันเองยังยิ้มให้ผม ราวกับตัวเอง ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ รัก กาวเรียกชื่อผมด้วยรอยยิ้ม แต่ผมนี่สิกลับรู้สึกว่าโลกมันเอียงไปหมด กาว กู แต่ก่อนที่ผมจะพูดอะไรต่อ ความมืดก็เข้ามาแทนที่ พร้อมกับทุกอย่างที่ดับลง เสียงตี๊ดจากที่ไหนสักแห่ง ทำให้ผมลืมตาขึ้นมาและมองไปรอบๆอย่างสงสัย แต่พอหันไปมองถึงได้เห็นเครื่องมือแพทย์มากมายอยู่ข้างกาย ผมพยายามกรอกตาไปรอบๆ เพราะยังรู้สึกมึนหัว ก่อนจะหันไปเห็นเตียงด้านข้างที่มีคนนอนอยู่ และเพียงแค่แวบเดียว ผมก็รู้ในทันทีว่านั่นคือใคร กาว ผมออกเสียงไปเบาๆ แต่คนนอนอยู่ตรงนั้นกลับได้ยิน และหันมามองผมในทันที รัก กาวรีบดีดตัวลุกขึ้นนั่ง และหันไปกดปุ่มตรงหัวเตียงเพื่อเรียกหมอ จากนั้นก็รีบตรงมายังเตียงของผมด้วยความเร็วแสง มึงเป็นไงบ้างวะ ทำไมมึงไม่บอกกูว่ามึงท้อง ดูเหมือนว่า สิ่งที่ผมพยายามเก็บเอาไว้เป็นความลับจะโดนมารู้เข้าแล้ว นั่นเลยทำให้ผมแต่ยิ้มแห้งๆให้มันแทน กูขอโทษ กูก็แค่อยากเซอร์ไพรส์มึงเรื่องลูกอะ แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะเกิดเรื่องขึ้นอะ ผมพูดออกมาอย่างรู้สึกผิด แต่ยังไม่ทันที่กาวจะได้พูดตำหนิอะไรผม ประตูห้องก็เปิดออก พร้อมกับพี่สิงห์ที่เดินเข้ามา และแน่นอนว่า สายตาของเขา มองผมอย่างตำหนิไม่ต่างไปจากกาว พี่ขอตีเราดีไหมเนี่ย ท้องยังไม่มาหาพี่อีกเนี่ย แค่ประโยคแรกก็ทำเอาผมนั้นถึงกับพูดไม่ออก แต่เอาเถอะ ปลอดภัยอ่ะก็ดีแล้ว ผมขอโทษครับ คนที่เราต้องขอโทษอ่ะคือกาวต่างหากล่ะ พี่สิงห์ส่ายหน้าเล็กน้อย ก่อนยกเอกสารที่ติดมือขึ้นมา ตอนนี้เราท้องได้กี่เดือนแล้วอ่ะ คงรู้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ยังไงอ่ะ พี่ก็ต้องตรวจเราอย่างละเอียดอีกทีนะ เพื่อความชัดเจน แต่กว่าจะถึงวันคลอดนะ ต้องมาหาพี่ให้ตรงนัดทุกครั้ง และที่พี่อยากเน้นที่สุดก็คือนะ ถ้ามีอะไรอ่ะ ให้มาหาพี่ทันที เข้าใจไหม เข้าใจครับ ช่วงนี้ก็พักผ่อนไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพี่ให้พยาบาลอ่ะ พาเราไปตรวจนะ ครับ จากนั้นพี่สิงห์ก็ขอตรวจร่างกายผมอีกนิดหน่อย ก่อนจะขอตัวออกไป ทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผมกับกาวแค่สองคน กาวในตอนนี้ได้แต่นั่งนิ่ง สายตาของมันอาจจะจับจ้องผมไม่วางตา ผมเองก็มองมันด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่น่าให้อภัย ผมรู้ดีว่าตัวเองทำผิด แต่ผมก็ไม่อยากให้กาวต้องโกรธผมเพราะเรื่องนี้ กูขอโทษนะ พอเถอะ มึงขอโทษกูมาหลายรอบแล้วนะ กาวถอนหายใจออกมา พร้อมปรับสีหน้าให้ดูอ่อนโยนกว่าเดิม มึงอ่ะ ควรคิดถึงตัวเองบ้างนะ รู้ไหม กูรู้แล้ว ถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมา แล้วกูจะอยู่ยังไง มึงก็รู้อ่ะ กูขาดมึงไม่ได้น่ารัก กูก็เหมือนกันนะ ตอนที่เห็นมึงโดนรถชนน่ะ หัวใจกูแตกเป็นเสี่ยงๆเลย กูไม่คิดเลยว่า ถ้าไม่มีมึงอยู่ กูจะอยู่ยังไงอะกาว มึงห้ามทิ้งกูไปไหนนะ เสียงสะอื้นกับความรู้สึกที่เจ็บปวดทั้งผมและกาว ถูกปล่อยออกมาพร้อมกับน้ำตา เราสองคนได้แต่กอดและปลอบกันให้อีกฝ่ายรู้สึกดีขึ้น ซึ่งกว่าจะผ่านความรู้สึกเหล่านั้นไปได้ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร หลังจากนั้นกาวก็บอกให้ผมได้รู้ว่า ตัวเองมีบาดแผลตรงไหนบ้าง แม้มันจะไม่ได้เยอะ แต่นั่นก็ทำให้บนร่างกายของมันต้องมีรอยแผลเป็น แต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้แคร์เรื่องสักเท่าไหร่ ซ้ำยังบอกอีกว่าผู้ชายกับแผลเป็น เป็นเรื่องคู่กัน ผมกับกาว ต้องทนนอนโรงพยาบาลอีก 2-3 วันเพื่อดูอาการ แม้ความจริง กาวจะสามารถกลับบ้านได้แล้ว แต่มันก็ยังไม่ยอมกลับ เพราะอยากอยู่ข้างผม และแต่ละวันเองก็จะมีคนมาเยี่ยมผมกับกาวอยู่ตลอดจนกระทั่งถึงวันที่พวกเราได้กลับบ้าน โชคดีที่รามมีคนดูแลให้ตลอด ก็เลยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ที่ผมได้ดูมาก็คือ คนที่คอยดูแลเป็นพิเศษก็คือพ่อของกาว รายนั้น ดูแลหลานราวกับไข่ในหิน จนบางทีผมคิดว่า ถ้าดูแลดีเกินไป กลัวจะไม่ดีต่อราม ขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้เป็นห่วง ผมเอ่ยขึ้นเบาๆตอนที่ผมเข้าไปดูราม พ่อของกาว เงยหน้าขึ้นมองผมเพียงเล็กน้อย จากนั้นท่านก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ ไม่ต่างไปจากสีหน้า มันเป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ ต่อไปอ่ะ ก็ระวังตัวหน่อยแล้วกันเข้าใจไหม ครับ เธอไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวฉันดูแลรามเอง ขอบคุณนะครับ ผมลุกขึ้นและเดินออกไปจากตรงนั้น แต่ก่อนจะออกจากห้อง ผมกดไม่ได้ที่จะหันไปมองพ่อของกาว ที่ตอนนี้ กำลังหันไปชงนมให้หลาน เขาทำมันอย่างตั้งใจ จนผมเผลอยิ้มออกมา พอเดินกลับมาถึงห้อง ผมก็เจอกับกาวที่กำลังนอนหลับอยู่ ผมก็ค่อยแทรกตัวเข้าไปใต้ผ้าห่มผืนหนา แต่ยังขยับตัวได้ไม่ดี ก็ถูกมือหนาลากตัวเข้าไปหา จนตอนนี้หัวของผมนั้นแนบไปกับอกกว้างของมันแทน ไปไหนมา กูนอนรอมึงตั้งนานน่ะ อะไรของมึงเนี่ย ผมทำทีเดินตัวออกห่าง แต่กลับถูกกาวรั้งเอาไว้ตามเดิม บอกมาก่อน ไปไหนมา กูไปดูลูกมา ดูทำไม มึงก็รู้อ่ะ พ่อกูช่วยดูอยู่ ก็กูเกรงใจเขานะสิ แทนที่จะให้เขาพักอ่ะ กลับต้องมาดูลูกของเราอีกอ่ะ แล้วอีกอย่างนะ กูอ่ะ ไม่อยากรบกวนเขาด้วยอ่ะ ผมนี่อธิบาย ตั้งแต่วันนั้นที่ผมกับพ่อของกาวได้คุยกัน ความสัมพันธ์ของเราก็ดีขึ้น แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ไม่อาจเปิดใจให้เขาได้หมด สำหรับผมแล้ว มันเหมือนเป็นแผลฝังใจไปเลย แม้แผลจะหาย แต่มันก็ยังเหลือแผลเป็นเอาไว้ เพื่อตอกย้ำให้ผมได้รู้แหล่งที่มาของมัน และเลยทำให้ผมยังเรียกเขาว่าคุณลุง แทนที่จะเป็นคุณพ่อ เหมือนอย่างที่เขาต้องการ กูเข้าใจมึงนะรัก แต่ตอนนี้ มึงมั่นใจได้เลยว่า ไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกอะ กูรู้ แล้วอีกสิ่งที่มึงควรรู้เอาไว้นะ ว่า กูรักมึงนะ อันนี้กูรู้อยู่แล้วป่ะ กูขาดมึงไม่ได้ กูก็ขาดมึงไม่ได้เหมือนกัน กาวกระชับกอดผมไว้จนแน่น จนผมต้องตีมือมันเบาๆ เพราะกลัวรัดหน้าท้องตัวเอง อดกอดเมียเลย พอเลยมึง ผมหัวเราะ ถึงตอนนี้ตัวเราจะไม่ติดกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่กูติดมากเป็นพิเศษเลยอะ ติดเลยวะ ติดกาวไง มึงนี่มัน กาวจับข้างผมเงยขึ้น และประทับริมฝีปากลงมาทันที กูเองอ่ะ ก็ติดมึงเหมือนกัน รัก จบแล้วนะครับสำหรับติดกาว อยากบอกว่ารู้สึกแฮปปี้กับกาวและฝากรักมากเลยนะครับ ที่ทั้งสองได้มีความสุขกันอย่างจริงๆนะครับ แต่ความสุขของเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เพราะมัน ยังมีตอนพิเศษ โดยตอนพิเศษนี้นะครับ จะมีเฉพาะในรูปแบบเล่มและอีบุ๊กเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจสามารถจับจองได้นะครับ เพราะตอนนี้ไอรักกำลังเปิดพรีออเดอร์หนังสือติดกาว คู่กับโซดาน้ำแข็งอยู่นะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจไอรักซาคุ หรือ Twitter ไอรักซาคุเช่นกันนะครับ แล้วเจอกันเรื่องต่อไปนะครับ บ๊ายบาย